สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็พาชมบอนสีแม่พันธุ์ดีกว่าเนาะ <laughs> เลี้ยงไว้ เลี้ยงบอนสีไว้ก็อย่างนี้เลยครับ เปิดเข้าเปิดออกนะครับ <laughs> ดูบอนสีเนาะ บอนสีที่ทุกท่านอาจจะลืมไปแล้วนี่ครับ ต้นนี้ ศิลานักปราชญ์นะครับเนาะ เป็นบอนสีที่นิสัยไม่ค่อยดีนะครับ เขาชอบปาดหน้าคนอื่น <laughs> ไม่ใช่นะครับ นักปราชญ์นักปราชญ์อันนั้นมันปาดนะครับ อันนี้นักปราชญ์เนาะศิลานักปราชญ์ปราชญ์ที่หมายถึงแบบผู้เริ่มผู้เฟื่องฟูนะครับ ผู้ล่วงรู้นะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ <laughs> พอดีภาษาไทยติดศูนย์นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ศิลานักปราชญ์แล้วก็มหาชัยนะครับ ก็ดารานพรัตน์นะครับ นี่ก็ดารานพรัตน์นะครับ นี่ผ่าไปแล้วนะสองต้นนี้ผ่าหัวไปละ แล้วก็ต้นลูกก็งอกแล้วนะครับ แต่ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ก็ดารานพรัตน์นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ดารานพรัตน์นะครับ อันนี้เรียกว่าเลกาซี่นะครับ ทุกท่านเลกาซี่เนาะมันป้ายเขียว ถ้าป้ายเขียวเขาจะเรียกเลกาซี่ แต่ถ้าป้ายขาวแบบนี้เขาจะเรียกดารานพรัตน์แต่ถ้าไม่ป้ายเลยเขาจะเรียกทิพวารีนะ <laughs> ก็หลายอย่างหลายอย่างหลายสไตล์นะครับแล้วกับบอนสีนะครับ <laughs> มันก็เนี่ยครับสนุก แล้วก็นี่ก็เป็นมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรไม่ค่อยด่างนะครับ แต่ก็สวยนะครับ ไม่ค่อยด่างแต่ก็สวย แต่ชายชนนี่ไงทุกท่าน ชายชน <laughs> อันนี้คือแดงทั้งใบ ชายชนอันนี้คือแบบผมว่าน่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากนะครับ คือแดงเขาเยอะนะครับ แดงเยอะแล้วก็ไอ้เขียวๆน้อยเนาะก็เนี่ยก็เก็บไว้นะครับ ชายชน ก็ยังเป็นที่ต้องการกันอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็ปักษาพนาวันน่าจะผ่าหัวได้แล้วล่ะ ดูจากโคนต้นโคนใหญ่มากนะครับ ปักษาพนาวัน เดี๋ยวจะทำการผ่าหัวแล้วก็แบ่งปันกันนะครับแล้วค่อยๆทำนะครับสำหรับสวนเบิดชัยก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็อัปเดตอีกาแดงสักหน่อยนะครับ นี่อีกาแดงของเรา เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตต้นลูกด้วยนะครับ นี่บอนสีอีกาแดง แดงพรึบเลย <laughs> อันนี้คือแบบจองชื่อไว้นะครับ จองชื่อไว้ว่าจะชื่ออีกาแดง แล้วก็เดี๋ยวค่อยทักถามผู้รู้นะครับ ว่าจดชื่อยังไงเตรียมอะไรมั่งนะครับ แต่ที่แน่ๆค่าจดชื่อ500อ่ะก็เอาไว้บำรุงสมาคมบอนสีของเรานะครับเนาะค่าจดชื่อ ก็รู้สึกว่าถ้าเราจดชื่อแล้วน้องก็จะมีใบเกิดนะครับ ใบสูติบัตร <laughs> ใบสูติบัตรก็จะมีชื่อเสียงเรียงนามกับเขาละนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นต่างด้าวอยู่นะครับเนี่ย <laughs> จองชื่อไว้นะครับแต่ยังไม่มีชื่อ ดูรัตนรุ่งโรจน์ผมต้นนี้ โอ้ มันก็ด่างจัดเกิน <laughs> จริงๆแล้วถ้าด่างประมาณนี้สวยนะ รัตนรุ่งโรจน์นี่ด่างจัดเกินนะครับนี่ อีกาแดงนะครับอันมี2ต้นนะต้นแม่อีกาแดงต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ มันจะโตช้าๆนะครับฟอร์มเขาจะสั้นๆนะครับนี่ เขาจะเป็นไม้ที่แบบไม่สูง ป้อมๆสั้นๆนะครับทุกท่าน ก้านแดงกระดูกแดงใบแดงทุกอย่างแดงหมดนะครับ ทำไมผมถึงเลือกชื่ออีกาแดงก็เพราะว่าผมชอบหน้ากากอีกาแดงแล้วก็ เนี่ยมันเหมือนขนนกนะครับ ถ้าจะตั้งชื่อว่าหงแดง มันก็ไปซ้ำนะครับหงแดงมันมีชื่อแล้วนะครับ เขาเป็นบอนด่างเนาะหงแดงอันนี้ก็เอาอีกาแดงแล้วกัน มันดูเหมือนขนอีกาดีเหมือนขนนก ชอบหน้ากากอีกาแดงด้วยนะครับพี่ต้ามิสเตอร์ทีม <laughs> ก็เลยเอามาตั้งชื่ออีกาแดงนะครับ ก็สวนเบิดชัยบอนสีก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรกับเขาหรอกนะครับไม่ได้มาสอนนู่นนี่นั่นนะครับเนาะเพราะว่าผมว่าช่องอื่นเขาก็น่าจะสอนไปหมดละ การผ่าหัวการแยกหน่ออะไรอย่างเงี้ย ใช้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคลิปผมก็บอกไปละ ก็เลยแบบ จะเป็นคลิปที่แบบคุยกันสนุกสนุกนะครับถ่ายบอนสีให้ดู <laughs> มาฟังเจ้าของช่องโม้ไปเรื่อยนะครับเนาะ <laughs> ก็สนุกดีนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูลูกบอนสีต้นนี้กันนะครับบอนสีอีกาแดงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับทุกท่านครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นลูกของบอนสีอีกาแดงนะครับนี่ ผมก็ปักชื่อไว้ละนี่ครับ เหมือนแม่ไหมแต่ก้านก็เริ่มแดงแล้วนะ ถ้าแก่ๆมาก้านจะแดงนะครับ เนี่ย เหมือนแม่นะครับเนาะอันนี้ยังอยู่ในกระถาง3 นิ้วอยู่เลยนะครับทุกท่าน ก็มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ต้นนะครับ นี่ลูกของเขามี11ต้นดูสิ เนี่ยอีกาแดงเห็นไหมแดงแป๊ดเลยนะครับฟอร์มสวยตั้งแต่เด็กเลยนะครับทุกท่านดูฟอร์มมาเขาสวยมาก ฟอร์มเขาจะทรงแบบ เนี่ยครับ ใบเขาเยอะดีนะครับเนาะตั้งทรงฟอร์มสวยดีนะครับ ฟอร์มสวยตั้งแต่เด็กเลยเขาจะ เป็นไม้ฟอร์มสวยแต่ไอสีสันอะไรของเขาอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าเขาเป็นบอนสีแดงอย่างเดียวเลยนะครับนี่ แต่ถ้าเขามีด่างมีอะไรนี่ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ เนี่ยเห็นไหม ฟอร์มสวยมากดู <laughs> ใบเยอะตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อันนี้กระถาง 3 นิ้วมี 1 2 3 4 5 ใบแล้วนะครับ ดูครับแต่ละต้นนะฟอร์มสวย บอนสีอีกาแดงของผม ก็ใช้เวลาปลูกมาประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ผ่าหัว แล้วก็หัวเล็กมากนะครับ แต่ผ่านี่งอกเกือบทุกชิ้นเลยนะครับ งอกเกือบทุกชิ้น รู้สึกว่าภูมิใจมากนะครับ ก็หัวก็นิดเดียวนะครับ แค่เนี้ยหัวประมาณเนี้ยครับ ก็ผ่าซอยหั่นได้มาเท่านี้แหละ เดี๋ยวรอเอาไปจดชื่อก่อนนะครับ รอมีใบสูติบัตรก่อน แล้วผมจะเอามาแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับ บอนสีของผมก็มีอยู่นะครับเนี่ย หลวงตาเมืองอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะปล่อยให้ถูกๆเลย หลวงตาเมืองก็มีนะครับเนาะ บอนสีที่แบบมีชื่อดีๆ บอนสีแรๆก็มีอยู่นะครับ แต่มันจะช้าหน่อยเท่านั้นแหละ สวนเบิดชัย <laughs> ทำทีละน้อย ซื้อต้นแม่พันธุ์มาทีละต้น เลี้ยงกว่าจะโตนะครับ แล้วก็กว่าจะเอามาผ่า กว่าจะได้งอกอีกนะครับ เผื่อตอนนั้นราคาก็ลงก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็ทำไปนะครับ <laughs> สนุกอะ ทำบอนสีเนี่ยครับ เห็นไหม ดารานพรัตน์ ต้นน้อยๆนะครับ นี่ก็ดารานพรัตน์นะครับ ก็ทนุถนอมเอานะครับ เลี้ยงดูแลประคบประหงมไปนะครับ ถ้ามันสวยๆเดี๋ยวก็ค่อยแบ่งปันกันอีกทีนะครับ ส่วนนอกนั้นก็เป็นนี่มณีล้อมเพชรนะครับ นี่ครับ ก็ด่างสวยๆเดี๋ยวรอเลี้ยงโตๆก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับเนาะ <laughs> บางทีผมก็ใจร้อนนะปล่อยต้นเล็กไปก็โดนบ่นอยู่ <laughs> ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน แต่ไปเลี้ยงมันก็รอดแหละทุกท่าน มันจะได้สนุกดีนะครับ เลี้ยงต้นน้อยๆนะครับเนี่ย เลี้ยงต้นน้อยๆ พอเห็นเขาเจริญเติบโตมา โอ้ย รู้สึกว่าเป็นเด็กดีของพ่อ <laughs> เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็โม้มาเยอะแล้วนะครับ พามาอัปเดตบอนสีอีกาแดงนะครับเนาะ ว่าลูกหลานเขาเป็นยังไงบ้าง โตแล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่สนใจบอนสีอีกาแดงก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ